สวัสดีครับ พบกันในรายการสายตรง Blue Sky นะครับ รายการชื่อเดิมออกอากาศในสถานีใหม่สถานีฟ้าวันใหม่ครับ รายการสายตรง Blue Sky เป็นรายการที่พูดคุยกับคุณผู้ชมเสมือนเป็นเพื่อนกัน ให้คุณผู้ชมได้รู้จัก คนในข้างใน Blue Sky คนข้างในสถานีอย่างใกล้ชิด มีการพูดคุยทักทาย นอกจากนั้นรายการสายตรง Blue Sky วัตถุประสงค์หลักก็คือหาเงินครับ เพื่อหาเงินเข้า Blue Sky ด้วยการขายสินค้าของ Blue Sky Direct ให้เราสามารถที่จะเดินหน้า ทำหน้าที่ของสื่อที่ดีให้คุณผู้ชมได้ต่อไปสำหรับแขกวันนี้นะครับที่เป็น เพื่อนของคุณผู้ชมอยู่กับคุณผู้ชมตั้งแต่เช้าทุกเช้าตั้งแต่6โมงเช้าจนถึง8โมงเช้าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ยังอุตส่าห์โผล่มาพบกับคุณผู้ชมในช่วงข่าวเที่ยงอีกนะครับคุณสันติสุข มะโรงศรีครับสวัสดีครับคุณสันติสุขครับ
สวัสดีครับคุณเย็นครับสวัสดีท่านผู้ชมครับแก้นิดนึงฮะไม่ใช่แขกนะฮะเป็นลาวฮะ
ครับ เอาเรา
<laughs> ผมเป็นลาวเป็นคนอีสาน
เอาคุณสันติสุขเป็นคนอีสานทำไมหน้าตาเหมือนเด็กกรุงเทพ
นั่นแหละ
ดูหน้าตาทันสมัยเหมือนเด็กนอก
มาอยู่โดน มาอยู่โดน
นึกว่ามาโดนอยู่
<laughs> โดนนี่แปลว่านาน
อ๋อโดนเป็นภาษา
ภาษาอีสานครับ
แปลว่านาน
แปลว่านาน
ถ้าภาษากรุงเทพโดนแปลว่าอะไร
ฮะ
ภาษากรุงเทพโดนแปลว่าอะไร
<laughs> แปลว่าอะไรคุณอะคนกรุงเทพ
โดนแปลว่าโดนกระทำ
โดน is am are
<laughs> ไม่โดนนี่ความหมายจะเป็น passive คือความหมายคือ
ถูกกระทำ
ถูกกระทำใช่ไหมครับสำหรับรายการ
จะถูกปิดเพราะว่าพูดเรื่องพวกนี้แหละผมว่า
Blue Sky สายตรงวันนี้เนี่ยนะครับข่าวภายใน Blue Sky ก่อนเมื่อวานนี้ทำอะไรกันคุณสันติสุข
ครับ อ๋อเมื่อวานนี้เป็นงานพิธีมงคลทำบุญ เป็นทำบุญ
คุณสันติสุขแต่งงาน
ขึ้นบ้านใหม่สถานี <laughs> เพราะว่าสถานีเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เหมือนกับการเกิดใหม่อะ แม้ว่าเราเนี่ยจิตวิญญาณเดิมแต่ก็เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็มีทิศทางการนำเสนอเนื้อหาสาระที่สดใหม่กว่าเดิม
ครับ
เมื่อวานนี้ก็นิมนต์พระมาทำบุญกันนะครับนี่
ครับ นี่ภาพบรรยากาศครับ
แล้วก็มีการขายของอยู่ข้างล่าง <laughs> เหมือนเคย
ด้านล่าง นะครับเมื่อวานนี้ก็มี
ท่านผู้ชมที่มาก็จะได้ของที่ระลึก
มิตรรักแฟนคลับ Blue Sky มาช่วยกันเมื่อวานนี้
ครับ มีพระมา กี่รูปครับเมื่อวาน
เมื่อวานมี9รูปครับนี่คุณตะเกิงสมทรัพย์ผู้อำนวยการสถานีของเรานะครับเมื่อวานเป็นพิธี
ครับ
ทำบุญเลี้ยงพระคุณอรนงค์กัญจนชูศักดิ์มาเป็นแขกในงานนะครับ
ครับ คนข้างๆนี่ป้าเล็กแม่ครัวกบส
ป้าเล็กครับ นี่ครับ
มีคนถามมาคุณวิทยาเมื่อวานเนี่ยพระมาเนี่ยทำน้ำมนต์มีคนไปดูในน้ำมนต์ไหมว่าเป็นเลขอะไรอะไรยังไง
ว่า ไม่ทันได้ดูสิ
ไม่มีอ่ะ
ผมก็ไม่ใช่คนเล่นหวยนะคุณสันติสุขถ้าผมไปดูเนี่ยผมติดหลุมคุณสันติสุขเข้ามาทันทีเลย
ครับนี่นะฮะ
ครับ
ก็จะมี แขกเรือมา
ครับ
เยี่ยมเยือนเราเมื่อวานนี้นะครับ เป็นงานที่อบอุ่นอะไม่ได้ใหญ่โตอะไรอยู่กันเล็กๆอย่างนี้โหคุณวิทยเยนไปรับพระเลยอะ
ครับ มีพระท่านนิมนต์มาจากวัดอมรินทร์ที่ฝั่งธน
ครับ
นะครับก็มา ทำพิธีสวดเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเปิดสถานีใหม่ อย่างที่คุณสันติสุขบอกว่าสถานีใหม่แต่จิตวิญญาณเดิม
ครับ
นะครับ
แต่จะเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนเนื้อหาสาระที่นำเสนอแต่ว่าจุดยืนเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนนี่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
นี่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ
นะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
แต่มาในฐานะหนึ่งในผู้ดำเนินรายการของเรา
รายการอะไรครับ
รายการคุณอภิสิทธิ์จะออกอากาศทุกวันจันทร์ตอน 3 ทุ่ม ชื่อรายการว่า ต้องถาม
ต้องถาม
มีอาจารย์เจิมศักดิ์เป็นผู้ถาม นะครับ
ชื่อนี้น่าคิดนะ
ต้องถามแต่
ต้องถามเรื่องนี้ต้องถาม
อาจจะไม่ต้องตอบก็ได้นะ
<laughs> พวกบางเรื่องถามได้ตอบไม่ได้อะ
บางเรื่องถามได้ตอบไม่ได้
ตอบได้แล้วไทยถูกปิดแล้วฮะหรือไงไม่ใช่
ไม่ใช่ เอาบางเรื่องคุณอภิสิทธิ์อาจจะไม่อยากตอบเองก็ได้เอาคุณสันติสุขเราเคยทำรายการฟ้าวันใหม่ด้วยกันเคยถามคุณอภิสิทธิ์ตั้งหลายคำถามที่คุณอภิสิทธิ์ไม่ตอบ
ครับ ฮะแต่ส่วนใหญ่ก็ตอบแหละ
หรือหลายคำถาม คุณอภิสิทธิ์ก็ตอบไม่ตรงก็มีนะครับเพราะฉะนั้นรายการต้องถาม
ฮะผมว่าเหมาะนะคุณอภิสิทธิ์เป็นคนที่ไม่กลัวที่จะถูกถาม
ครับ
แล้วก็เรื่อง ข้อมูลความรู้ปฏิภาณไหวพริบเนี่ย เราก็เคยเห็นกันมา
ครับ
แล้วพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งต้องติดตามในรายการ
ครับ
เริ่มวันนี้เลยป่ะฮะวันนี้วันจันทร์นะฮะ
เริ่มวันนี้เลยครับออกอากาศวันนี้วันแรก
โอ้โห
คุณมาพูดวันนี้ทำไมเทปนี้บางทีเราเปิดหลายวันบางทีเรามารีรันหลายรอบ
อ๋อเหรอฮะ
สังเกตเป็นรายการเดียวที่เวลาเปิดรายการผมจะไม่บอกว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่
เหรอฮะ อ๋อถ้าอย่างนั้นท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้คือ
เพราะบางที
วันจันทร์เนี่ยสามารถรอดูตอนเย็นกี่โมงกี่ทุ่มนะ
ทุกวันจันทร์ตอน 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม
3 ทุ่มถึง4 ทุ่มของทุกวันจันทร์
ครับ รายการต้องตอบ
ต้องถาม
ต้องถาม <laughs> ชื่อรายการว่าต้องถามนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะดูได้
ครับ อาจารย์เจิมศักดิ์ถาม
อาจารย์เจิมศักดิ์ถาม
คุณอภิสิทธิ์พิจารณาว่าจะตอบหรือไม่ตอบยังไง
คุณอภิสิทธิ์ตอบ นะครับใช้เวลาก็ประมาณ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม
น่าดูน่าดูน่าดู
นะครับ ก็เป็นรายการที่น่าดูและน่าลุ้นด้วยครับ
บลูสกายพอเปิดใหม่ในชื่อฟ้าวันใหม่เนี่ยนะครับก็จะมีรายการใหม่ๆอยู่เยอะเลย
ครับ
แล้วหลายรายการก็เริ่มออกอากาศไปแล้วแต่บางรายการยังไม่ได้เปิดตัว
คือบางรายการถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยเราก็ หมักบ่มไว้ก่อนพอรายการไหนพร้อมก็เริ่มทยอยออกอากาศแต่ว่ารายการตัวนี้ก็ออกอากาศไปแล้วกว่า
ครับ
90% ของรายการทั้งหมด
ครับ อย่างรายการใหม่ที่ออกอากาศไปแล้วที่ท่านผู้ชมก็คงจะได้ดูก็อย่างเช่นรายการของอาจารย์จัก
ครับ ครับ
รพันชูเพชรนะครับ
ครับ
ชื่อรายการคนแคระบนบ่ายักษ์
ครับ
ได้ดูกันไปแล้ว
ออกอากาศเมื่อวานนี้กับคุณปู่จิตรกรบุษบา
เมื่อวานนี้ก็คือวันอาทิตย์
ครับ
จะออกทุกวันอาทิตย์เวลา 6 โมง กว่าๆนะครับ
6 โมงกว่าๆหลังรายการพิเศษ
ครับ
จนถึง1 ทุ่มนะครับ
แฟนๆอาจารย์จักรก็ติดตามได้
ครับก็คือช่องฟ้าวันใหม่ของเราเนี่ยนะครับก็จะรับรองว่าความเข้มข้นเนี่ยไม่ต่างจากเดิม
ครับ
เพียงแต่ว่าเปิดมาเที่ยวนี้เนี่ยทุนรอนอาจจะหายไปเยอะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราหยุดออกอากาศไปตั้งเกือบ100 วัน100 วันเต็มๆที่เราหยุดออกอากาศไปก็
ครับ
เราเมื่อกลับมาใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลของเราเมื่อวานทำบุญไปแล้วเนี่ยตอนนี้นอกจากว่าเราได้กุศลผลบุญจากการทำบุญ
ครับ
เราก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ย ร่วมสนับสนุนเราด้วย
ครับ
จำเบอร์สั่งซื้อสินค้า Blue Sky Direct ได้ไหมครับ
023080555 ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะสนับสนุน ช่องฟ้าวันใหม่นะครับผมจะพูดเป็นช่อง
ครับ
Blue Sky อยู่เรื่อยช่องฟ้าวันใหม่ด้วยการสั่งซื้อสินค้า Blue Sky อย่างเสื้อที่พวกเราใส่กันเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้กล้องยังไม่ได้จับเดี๋ยวค่อยขยับก็ได้คุณสันติสุข
มาละ
เสื้อที่เราใส่กันเนี่ยเป็นเสื้อคอกลมมี2รุ่นนะครับรุ่นที่ผมใส่เป็นสีน้ำตาลตัวหนังสือ Blue Sky เป็นสีทองส่วนที่คุณสันติสุขใส่อยู่เป็นเสื้อสีดำตัวหนังสือเป็นสีเงิน ทั้ง2รุ่นนี้เนี่ยเป็นออกมาเรียกได้ว่าเป็นรุ่นสุดท้ายของ Blue Sky ก่อนระงับการออกอากาศ คือออกมาแป๊บเดียวเนี่ย
ฮะ
ก็ระงับการออกอากาศแล้วพอตอนนี้เปลี่ยนชื่อสถานีไปแล้วเนี่ย เหมาะที่จะซื้อเป็นที่ระลึก
ครับ
เพราะว่าใส่ <laughs> คือว่าใครจะทำเสื้อ Blue Sky อีกใช่ไหมมันก็เป็น
ต่อไปก็ต้องไปฟ้าวันใหม่ใช่ไหม
สถานีปิดไปแล้วก็กลายเป็นฟ้าวันใหม่เพราะฉะนั้นก็ซื้อไปเก็บเป็นที่ระลึก
โอ้โหก็เป็น limited edition สิเนี่ย
เป็นประวัติศาสตร์เพราะว่าสถานี Blue Sky เราอยู่มาเป็นสถานีที่อยู่ในหัวใจคุณผู้ชมตลอดไปแม้ว่าจะปิดไปแล้วตัวเท่าไหร่คุณสันติสุข
ครับ ครับ เสื้อตัวนี้นะครับ
ต้องก้มดู
ตัวเท่าไหร่ฮะผมก็ไม่ทราบ
ตัวละ 180 บาทครับ
180 บาท
คือเสื้อคอกลมที่เราใส่กันเนี่ยนะครับปกติจะตัวละ150 บาทแต่ถ้าเป็นคอกลม2รุ่นนี้เนี่ยเนื่องจากว่าพิมพ์เป็นสีเงินและสีทองก็จะแพงกว่าปกติขึ้นมานิดนึง
ครับ เนี่ย มีสีเงินผ่าด้วย
นะครับตัวละ180 บาทถ้าเป็นเสื้อโปโลแบบมีปกเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะตัวละเท่าไหร่
ตัวละเท่าไหร่ฮะ
300 บาท
300 บาท
คุณชนต้องฝึกขายของให้คล่อง <laughs> ต้องจำราคาสินค้าให้ได้ทั้งหมดนะครับ
ครับ
คราวหน้าถ้าตอบคำถามช้าตอบคำถามผิดผมให้เวลา3 วินาที
ก็ตอนแรกบอกจะชวนผมมาคุยเรื่องอะไรไม่ได้มาชวนมาขายของเนี่ย
ถ้าตอบช้าเราจะหักค่าตัวคุณสันติสุขแล้วเป็นส่วนลดให้คุณผู้ชม
ได้ครับได้ครับ
นะครับ ก็ 023080555 นะครับนอกจากนั้นเนี่ย
แล้วยังมีสินค้าอีกหลายอย่าง
ยังสามารถที่จะสนับสนุน Blue Sky ด้วยการส่ง SMS เข้ามานะครับที่ 4642123 เข้ามาพูดคุยกับเราเวลามี SMS เข้ามาพูดคุยทักทายเราก็จะเอาคำถามหลายๆคำถามที่ออกทาง
ฮะ
SMS เนี่ยมาคุยกับคุณผู้ชมมาตอบคำถามให้คุณผู้ชมได้รับทราบ
ครับ
อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ รายการฟ้าวันใหม่อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณสันติสุขที่นั่งอยู่ข้างๆผม SMS เข้ามาได้เลยนะครับ
ฮะ แล้วจริงๆ SMS ที่ท่านผู้ชมแสดงความเห็นเข้ามาในทุกช่วงรายการเนี่ยก็จะผ่านสายตาของพวกเราเกือบทั้งนั้นเนี่ยเพราะจะเอากลับไปนั่งอ่านไปดูว่าเอ๊ะมันมีคนเขาวิพากษ์วิจารณ์เขาแนะนำอะไรไหมอะไรเงี้ยครับก็จะอ่านกันนะฮะเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์
ครับนะฮะ ครับ ครับ ตอนนี้มี SMS เข้ามาอยู่หลายอันนะครับที่แจ้งคุณผู้ชมทราบว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
GMMZ สามารถที่จะดูได้แล้ว
อ่ะ ได้แล้วฮะ
กล่อง GMM ดูได้ที่ช่อง246
246กล่อง GMMZ
246 ครับทั้ง GMMZ แล้วก็ทั้งที่เป็นระบบ HD และระบบ
ครับ
ปกติดูได้ที่ช่อง
เริ่มดูได้วันนี้ใช่ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้เนี่ย
246 เริ่มดูได้ เมื่อสักเที่ยงที่ผ่านมานี่เองครับก็สามารถเปิดดูได้นะครับแต่ถ้าเป็น
อ๋อ ฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็หลายๆเครือข่ายก็ดูได้เกือบหมดแล้วดิ
คือเรียกได้ว่าแทบทุกช่องทางสามารถที่จะดูฟ้าวันใหม่ได้แล้วนะครับ
ครับ จำได้ไหมฮะทวนหน่อยได้ไหมฮะ
กล่อง PSI เบอร์อะไร
210ใช่ไหมฮะ
กล่อง IPM
กล่อง PSI คือจานดำใช่ไหมฮะ
กล่อง PSI คือจานดำโปร่ง นะครับ
อันนั้นช่อง210
210 ถ้ากล่อง
ครับ
IPM คือสีส้ม
ฮะช่องอะไร
จานเล็กช่องเบอร์อะไร
ช่องอะไรฮะ ทีมงานเราขึ้นหน่อยจะได้อ่าน
ช่องเบอร์63ครับ
63นี่ไง 63
ครับ ถ้ากล่อง IdeaSat
ช่องอะไรครับ
ช่องเบอร์190
190
ครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็มีเคเบิลทีวีท้องถิ่นเกือบจะทั่วประเทศไทยเนี่ยสามารถรับชมได้แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเกิดเคเบิลทีวีท้องถิ่นของท่านอันไหนที่ยังไม่ได้รับชมไม่ได้นะครับ
ครับ ทำไงฮะ
ขั้นตอนแรกโทรไปบอก call center เขาครับว่าอยากดูฟ้าวันใหม่
ใช้สิทธิ์ความเป็นลูกค้า
ขั้นตอนที่2ถ้าเขายังไม่มีอีกเนี่ยโทรไปบอกยกเลิกสมาชิกเขา
<laughs> โทรไปขู่
เราไม่ใช่เราก็ติดจาน
ครับ
ดาวเทียมนะครับ
แต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะฮะถ้าเราอยากดูอะไรเนี่ย
เราเป็นผู้บริโภคใช่ไหมครับ
ถ้าเขาไม่สามารถตอบสนองเราได้ก็มีสิทธิ์พิจารณาว่าเราจะเลือกทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองยังไงบ้าง
ใช่ครับ ครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าแทบทุกกล่องในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะ <coughs> ดู
บลู
ฟ้าวันใหม่
ฟ้าวันใหม่
<laughs> ได้แล้วนะครับถ้ากล่องไหนยังดูไม่ได้เนี่ยเชยครับ
นะครับ ฮะอีกวิธีหนึ่งคนบางทีนึกไม่ถึงว่าเอ๊ะไหนบอกดูได้แล้วดูได้แล้วแต่ทำไมเรายังดูไม่ได้ บางทีเนี่ยมันต้องถอดปลั๊กก่อนเขาบอกแล้วก็เซตเสียบใหม่แล้วมันจะอัตโนมัติใช่ไหม
ใช่ มันจะจูนอัตโนมัติ <coughs> สำหรับกล่องที่ดูได้แล้วนะครับแต่สำหรับคุณผู้ชมที่ยังรับชมไม่ได้เนี่ยก็สามารถที่จะไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราทั้งเว็บไซต์เดิมก็คือ
ครับ
blueskychannel.tv และเว็บไซต์ใหม่นะครับฟ้าวันใหม่ .tv
ครับ
ฟ้าวันใหม่ก็สะกด FAHWONMAI ตรงตัวเลยฟ้าวันใหม่นะครับ
ฮะ
.tv
ครับ
ก็เข้ามาดูกันพูดคุยกันนะครับ <coughs> ในขณะที่คุย
แอปพลิเคชันทางสมาร์ทโฟนดูได้ไหมฮะ
ทางสมาร์ทโฟนก็ยังดูได้สมาร์ทโฟนก็ยังแอปพลิเคชันเดิมก็คือ
เผื่อท่านผู้ชมจะดูในรถอะไรเงี้ย
Blue Sky สามารถดูได้ดูในรถก็ระวังอุบัติเหตุนะเปิดแต่เสียงพอ
แล้วตำรวจจับอ่ะเกิดมาคลิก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 อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นะครับ
<laughs> ครับ
วันนี้เนี่ยนะครับเราก็มีสินค้ามาขายนอกจากเสื้อที่เราใส่นะครับ
มีอะไรบ้างอ่ะ
ก็มี พระรูปเอาไปบูชาได้นะครับเป็นพระรูปกรมหลวงชุมพรนะครับที่สร้างโดย
ครับ
สร้างโดยสมาคมศิษย์เก่าพาณิชยการพระนครนะครับพาณิชยการพระนครเนี่ยอยู่ใกล้ๆทำเนียบรัฐบาล
อ๋อตรงสะพานอะไรนะสะพานชมัยมรุเชษฐ์
ตรง นึกออกไหมครับตรงหัวมุมนั้นจะมี
ครับ
พระบรมราชานุสาวรีย์ข
อืม
องพระองค์ท่านอยู่นะครับก็
ครับ
รายได้จากการให้เช่าบูชาพระรูปเนี่ยนะครับก็จะนำไปมอบให้กับสมาคมศิษย์เก่าพาณิชยการพระนครเพื่อนำไปใช้ในการ บูรณะแล้วก็ดูแลรักษาเรือนหมอพร
อ๋อ
เรือนหมอพรเนี่ยเป็นอาคารที่ตั้งอยู่ในบริเวณวังเดิมของพระองค์ท่าน
อยู่ไหนฮะเนี่ย
คือพระองค์ท่านเนี่ยมีวังเดิมอยู่ในบริเวณเดียวกันกับศิษย์เก่าสมาคม
อืม
วังอยู่ในบริเวณเดียวกับพาณิชยการพระนคร
ครับ
แล้วคุณสันติสุขรู้ไหมว่า
ไม่เคยเข้าไปเลย
พระองค์ท่านเนี่ยมีความรู้ทางการแพทย์ด้วย
เหรอฮะ
นั่นคือสาเหตุที่ชาวบ้านเนี่ยเรียกพระองค์ท่านว่าหมอ
เออ
นั่นคือสาเหตุที่เรียกว่าหมอพรเพราะว่าหลังจากที่ท่านลาออกจากการรับใช้ราชการเนี่ยท่านก็มาศึกษาทางแพทย์
ครับ
แล้วก็จะถือย่ามยาไปรักษา ชาวบ้านในย่านนางเลิ้งจนถึงเยาวราช
โอ้โห
นั่นคือที่มาของที่เรียกพระองค์ท่านว่าเสด็จเตี่ย
ครับ
เพราะว่าชาวจีนในย่านนางเลิ้งจนถึงเยาวราชที่ได้รับการดูแลรักษาโดยท่านเนี่ยก็จะเรียกพระองค์ท่านว่าเสด็จเตี่ย
อ๋อโอ้เพิ่งรู้เพิ่งรู้เพิ่งรู้
นั่นคือที่มา รายได้ก็จะนำมาใช้ในการดูแลเรือน
ครับ
<coughs> หมอพรเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเรือนที่อยู่ในบริเวณ เขตรั้วของวังของพระองค์ท่าน
เพราะว่าเรือนนี้เนี่ยเขาบูรณะแล้วก็ มีการจัดเป็นกึ่งกึ่งพิพิธภัณฑ์เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ต้องมีการดูแลมีค่าใช้จ่าย
ครับราคาที่ 3,999 บาท
ครับเป็นเนื้อทองเหลืองรมดำ
นะครับ ครับ
มีคุณค่ามากนะฮะ
ครับนอกจากนั้นนะครับก็จะมีนกหวีดนะครับที่เราขายกันเมื่อไม่นานนี้นะครับ จำนกหวีดที่ผมใส่อยู่นี้ได้ไหมคุณสันติสุข
นกหวีดเงิน ใช่ไหมฮะลายธงไตรรงค์
เป็นเงินลงยา
เงินลงยา
ราคาเท่าไหร่คุณสันติสุข
<laughs> จำไม่ได้แล้ว
โอ้ย
ขออภัย <laughs> เท่าไหร่ฮะ 10,000
ราคา 5,000 บาท
5,000 บาท
ผลิตเพียงแค่ 5,000 ตัวรุ่นนี้เนี่ยนะครับคงต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเป็นรุ่นช่วยชีวิต เพราะว่าเราออกมาเนี่ยเราก็
ทำไมฮะ
ออกมาขาย
ครับ
ในช่วงก่อนจะถูกระงับการออกอากาศประมาณ10
อ่า
วัน
ฮะ
ก็รายได้จากการขายนกหวีดเงินและนกหวีดทองคำเนี่ยแหละครับที่มาทำให้เราสามารถอยู่ได้ถึง100 วัน
โอ้นี่เรื่องจริงเลย
อันนี้คือเรื่องจริง
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหลืออีกเพียงอย่างนกหวีดทองสีชมพูที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่16 ตัวเท่านั้นเอง
ครับ
จากยอดผลิตทั้งหมด100 ตัวคุณผู้ชมก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับ
ฮะ
ตัวละ 100,000 บาทแต่ว่าอย่าลืมว่าอาจจะดูเยอะนะดูมีมูลค่าแต่เป็นทอง
ครับ
สีชมพูซึ่งคุณผู้ชมซื้อไปเก็บเป็นที่ระลึกแล้วก็ช่วยเราได้ครับ
อืม ฮะ
สมมุติช่วยกันซื้อเนี่ย
อ่า
16 ตัวโทรมาเหมาไปเลยคนเดียวเราก็ไม่ว่าอะไร
ครับ
นะครับก็พอช่วยเราได้
แล้วก็จะกลายเป็นโบราณนะวัตถุหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เป็นที่ระลึกนะฮะเพราะว่ามีจำกัดเออสวยสวยสวย
ไม่ใช่เป็นที่ระลึกนะครับ วันนี้เราเชิญคุณสันติสุขมาให้คุณสันติสุขเล่าเรื่องราวคุณสันติสุขให้คุณผู้ชมฟังเหลืออีก10 นาที
ฮะ
อยากจะบอกอะไรคุณผู้ชมบ้าง
เอ่อ ก็ในช่วงที่ปิดสถานี
เอาช่วงเด็กๆก่อนดีกว่า
ท่าน เอาช่วง ผู้ชมจะอยากรู้เหรอฮะ
คุณเนาะคุณผู้ชม ดูพอเดาออกไหมคุณสันติสุขเรียนมหาวิทยาลัยอะไร
ครับ คือหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนอีสาน เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ
เกิดที่ กาฬสินธุ์
แล้วก็ไปเรียนระดับ มัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนสาธิตศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
พอไปเรียนปุ๊บที่นั่นก็สอบเทียบสมัยก่อนนะเขาฮิตสอบเทียบกันผมก็สอบเทียบ
สอบเทียบแบบที่เก็บทุกรายวิชาให้ครบ
ใช่ครับไปเรียนการศึกษานอกโรงเรียนแล้วก็เอาวุฒิม.ปลายเนี่ยมาเอนทรานซ์สมัยผมมันยังมีเอนทรานซ์อยู่
เข้าเรียนเร็วกว่าปกติ
เร็วกว่าปกติเพราะว่าประหยัดตังค์พ่อแม่
ไม่น่าตัวยังเล็กอยู่เลย
<laughs> ครับก็ผมก็เอนทรานซ์ตอนอยู่ม
ครับ
.5 ก็ติดคณะ
เดี๋ยว
เศรษฐศาสตร์
คุณผู้ชมอย่าเพิ่ง ถ่ายว่าอยู่จังหวัดอะไรเอ้ยไม่ใช่เรียนที่มหาวิทยาลัยอะไร
ฮะ
ดูรูปแรกเลยดูครับก็รู้ว่าคุณสันติสุขจบจากมหาวิทยาลัยอะไร
อะไรเนี่ย
ขอรูปนี่ครับดูรูปคุณสันติสุขสมัยเป็นนักศึกษา
ถ้าเอา
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ถ้า
รหัส 3804611444 นะครับคุณผู้ชมครับ
ไปเอามาจากไหนเนี่ย ถ้าผมรู้ว่าจะเอาภาพนี้มาเลยผมไม่มานะเนี่ย
ทำไม <laughs> คุณสันติสุขเป็นรุ่นน้องที่ธรรมศาสตร์ครับห่างกันไม่กี่ปี
โอ้ โอ้ วันนี้ตั้งแต่สมัยปี 38
อันนี้รูป คุณสันติสุขหรือรูป คุณผู้ชมถ้าถูกใจรูปอันนี้รูปนี้ อันนี้ใครคุณสันติสุข
ผมนี่แหละครับ
ผมนึกว่าเด็กเป็นโรคเพดานแหว่งปากโหวเพดานแหว่ง
อั
ทำไมปากเป็นอย่างนั้นล่ะคุณสันติสุข
นนี้กำลังนั่งดูโปสการ์ดอยู่อันนั้นเป็นรูปไปสังขะนะเมื่อกี้
อ๋ออันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ที่ไหนนี่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้ไปเขาใหญ่ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
แต่คุณสันติสุขคนไหนอย่าเพิ่งเปลี่ยนรูปช้าๆคุณสันติสุขคนไหนครับ
สมัยเป็นนักศึกษาไงไปเที่ยว นั่นแหละอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับเสนอหน้าอยู่ข้างหน้าแหละครับ
หน้าบ้านนอกบ้านนอกเนี่ยนะ ใส่เสื้อยีนเนี่ยนะคุณสันติสุข มะโรงศรี
ตกลงเอาผมมาเพื่อถากถางและทับถมใช่ไหมเนี่ย
ถ้าคุณผู้ชมถูกใจชอบนะครับสั่งซื้อสินค้าที่ 023080555 มันทุกวันตอนบ่ายเราจะได้พา
เอาปกติรายการนี้เนี่ยปกติจะเป็นคุยกันเสมือนสบายๆใช่ไหม
พิธีกรของเรามา รูปนี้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 
โอ้แต่ละรูปนี่เอามาเนี่ยใครไปเลือกมาเนี่ย
ไหนคุณสันติสุขคนไหนอยู่ตรงกลางอ่ะ
คนตรงกลางครับนี่ไปโบกรถเที่ยวนะ
นี่ขี่ควายอยู่ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับรถบรรทุกครับ
ผมนึก อ๋อ
ไปโบกรถเที่ยวสมัยก่อน
แล้วซ้ายขวานี่คือแฟน
ซ้ายขวานี่คือรุ่นพี่ชุมนุมวรรณศิลป์ธรรมศาสตร์
อ๋อนึกว่า มีแฟนสองคนพร้อมกันเลย
ไม่ใช่ครับ นี่ไปโบกรถเที่ยวอันนี้น่าจะอยู่แถวๆเชียงใหม่นี่ไงตากกำแพงเพชรนะครับโบกรถเที่ยวอันนั้นก็หอบเต็นท์อยู่นั่นน่ะคือสมัยก่อนเนี่ยก็จะไปโบกรถเที่ยวตามภาษาวัยรุ่นหนุ่มสาวอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ไปเที่ยวกัน
ไหนคุณสันติสุขคนไหนผมมองไม่ออก
นี่ไงคนด้านขวาสุดอะครับ ส่วนอันนี้
ทำไมหน้าตาไกลกรุงจัง
อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมรับน้องมั้ง
นี่คนกลางป่ะ
แต่รับน้องที่เศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ไม่มีโหดนะ
เดี๋ยวคนกลางที่เอามือประสานกันป่ะ
ของผมคนเสื้อฟ้าไงที่มือประสานนั่นแหละ
นั่นน่ะนะ
ครับทำไม action มันดูตุ๊ดๆงั้นไม่รู้
ทำไม action มันดูเหมือนจะไปประกวดนางสาวไทย
คนเลือกภาพนี้นะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมรับน้องอันนี้ก็ไปรับน้องกันก็เล่นกีตาร์
อันนี้ตอนช่วงอยู่ธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับ
ผมคนที่นั่งเล่นกีตาร์อยู่อ่ะ
ผมขอ เราอยู่มหาลัยเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆพี่ๆที่คณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์แต่ละคนตอนนี้ก็กระจัดกระจายไปไหนกันบ้างไม่รู้นะฮะ
ครับ
แต่คนขวาสุดเนี่ยอยู่กระทรวงพัฒนาสังคมจำได้อันนี้อยู่ สังขละอันนี้ทะเลสาบตรงสามศพนะครับสามประสบ
เดี๋ยว คุณสันติสุขคือคนที่โพกหัวนั่นเหรอ
ใช่
ทำไมไกลกรุงเทพมากเลย
อันนี้มาพายเรืออยู่ในทะเลสาบ
นี่คือคนชายขอบครับ
สังขบุรีตอนเรียนมหาลัยเนี่ยผมไปสังขะเกือบทุกปีเพราะว่าชอบมากเลยนะครับตอนนี้ก็ลุ้นอยู่ว่าสะพานไม้สะพานมอญเมื่อไหร่จะสร้างเสร็จสักทียังไม่เสร็จเลยนะครับหรือว่าเสร็จแล้วก็ไม่รู้
ครับ อ่า ตอนนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอฮะ
ใช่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 
อันนี้เขาใหญ่มาดูภาพเก่าๆพวกนี้แล้วเราก็นึกได้นะว่าที่ไหน เขาใหญ่ฮะ ผมก็คือคนที่นั่งถือกีตาร์อยู่นะมั้ง
อ่า
ก็นี่ก็ถ่ายรูปตอนเรียนมหาลัยชอบถ่ายรูป
ครับ
เวลาไปเที่ยวก็จะเอากล้องไปด้วยก
ครับ
็ถ่ายรูปครับส่วนใหญ่จะถ่ายรูปชีวิตคนแล้วก็รูปวิวสวยๆอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือประมาณ20 ปีที่แล้ว
ไม่ถึงครับ
กี่ปีฮะ
อันนี้อยู่ในมหาลัยน่าจะอยู่ชั้นปี
ปี 38ก็เกือบ20แล้วคุณสันติสุข
40มั้งเนี่ยน่าจะสักปี 40ครับ
40ก็17 ปี ไม่น่าเชื่อนะ17 ปีคนเราจะเปลี่ยนมา ดูดีทันสมัยขึ้น
ส่วนคนข้างๆผมเนี่ยตอนนี้ทำร้านข้าวมันไก่อยู่แล้วก็ไปเปิดอยู่ที่ญี่ปุ่นมั้งนะตอนนี้
อืม
อันนี้ทีมฟุตบอลผม เนี่ยคนนี้เป็นเจ้าของร้านข้าวมันไก่
โอ้ ครับ
ข้าวมันไก่ประตูน้ำอ่ะ อันนี้ทีมฟุตบอลฮะ เล่าให้ฟังแล้วคุณวิเรียนจะไม่เชื่อสมัยเตะบอลเนี่ยผมเก่งมากนะ
อ้าวคุณขาสั้นกว่าคนอื่นเขานะ
<laughs> ขาสั้นแต่ว่าเก่งจริงนี่อันนี้ที่สาธิตขอนแก่นนะฮะ
ครับ
จำได้ว่าเป็นกีฬาสาธิตสามัคคีแข่งกับโรงเรียนสาธิตจุฬาสาธิตอื่นๆทั่วประเทศไปแข่งกันอันนี้น่าจะเป็นแข่งที่ผมไม่แน่ใจว่าที่ใครเป็นเจ้าภาพอาจจะที่จุฬามั้งครับ
อ่า ครับ อืม
ก็มาแข่งฟุตบอลนะครับ นี่ ส่วนนี้เป็นกีฬาภายในของคณะเศรษฐศาสตร์เป็นกีฬากลุ่มต่างๆ
อ่า อ๋อ
คุณวิเรียนเคยเตะฟุตบอลไหมฮะ
ผม ขาไม่ค่อยดีครับ
ครับอันนี้สมัยที่ เรียนมหาลัยอยู่ก็เล่นในทีมของกลุ่มฮะของโต๊ะ
ครับ
โต๊ะหินอ่อนเนี่ยกลุ่มหินอ่อน ก็จะได้แชมป์อยู่2 ปีมั้ง
ครับ
นะฮะ นี่ ทั้งหลังคือตึกโดมที่เราเห็นอยู่นะครับแล้วก็มีกิจกรรมมีอะไรกัน
อ่า
อันนี้อีกปีหนึ่ง
โอ้รูปคนสันติสุขเยอะนะทำไมทีมงานหามาได้เยอะขนาดนี้
ไปเอาที่ไหนมาเนี่ยผมงงใน Facebook เหรอใน Facebook ผมไม่เคยอัพนะ
ไม่รู้ ทีมงานเราก็จะไปเจาะลึกข้อมูลของบอกอย่างที่เรียนนะครับคุณผู้ชมรายการ Blue Sky สายตรงเราก็เอาเรื่องของ ทีมงานของ
ฮะ
Blue Sky เอามาให้ดูกันสดๆ
ครับ
แม้แต่คุณสันติสุขเองก็ยังเซอร์ไพรส์ว่ามันเอาพวกนี้มาจากไหน
ใช่ใช่ไม่รู้จริงๆอันนี้ผมอยู่ล่างขวาคนที่สอง
ครับ
เนี่ยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นการแสดงความยินดีกับรุ่นพี่ที่เรียนจบที่ธรรมศาสตร์
ครับ เอารูปปัจจุบัน
นี่นะฮะ พอแล้วมั้งฮะ
หน่อยก็ได้ไหมครับ ขอรูปปัจจุบันหน่อยมีรูป
นี่ ที่แก่งกระจาน
คุณสันติสุขที่ปัจจุบันกว่านี้ไหมครับ
ความจำเราก็ดีเหมือนกันฮะจำได้หมดเลย
อุ้ย
อันนี้ตอนไปเที่ยวฮะอันนี้ตอนทำงานอยู่ที่บริษัท
นี่ทำอะไร
Watchdog กับอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง
อ๋อนี่เริ่มเป็นปัจจุบันแล้วนะครับ
ใช่ครับไปสัมมนาบริษัท
ครับ
อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆในบริษัทนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็กลับไปสู่อดีต พอแล้วมั้งฮะลูกอดีตเนี่ยมันยังไงก็ไม่รู้
นี่วิดพื้นอยู่คุณสันติสุข
อันนี้ไปวิดพื้นโชว์
ครับ
ที่ ป้อมพระสุเมรุ ส่วนอันนี้ก็ไปทะเลมั้งฮะโอเคเอาพอแล้วมั้ง
อ่ะก็คือให้ดูย้อนหลังรูปคุณสันติสุขมะโรงศรีในอดีตนะครับคุณผู้ชมที่ดูแล้วถูกใจอยากให้คุณสันติสุขทำงานที่นี่ต่อไปนะครับโทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้า
ไปหามาจากไหนเนี่ย
Blue Sky
อันนี้เป็นตอนชุมนุมมั้งครับเนี่ย
ที่ 023080555 นะครับ นี่น่าจะเป็นช่วงชุมนุมในเมื่อไม่นานนี้
ครับอันนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ครับ
คุณภูสิทธิ์คุณวิทเยน
ครับ
และข้างหลังก็เป็นมวลมหาประชาชน
ผ่านมา10 กว่าปีคุณสันติสุขดูกรุงเทพขึ้นเยอะเลยครับ
ครับ <laughs> จะบอกว่าแต่ก่อนนี้หน้าตาบ้านนอกอะฮะ ดูเปลือฮะ นี่นะฮะส่วนภารกิจช่วงนี้อันนี้ไปต่างประเทศ
อันนี้ไปทำอะไรเนี่ย
อันนี้ไปต่างประเทศ
อันนี้บ้านเกิดคุณ ผมเพิ่งรู้เลย
<laughs> สะพานข้างหลังสวยมากนะ อันนี้จำไม่ได้ว่าประเทศอะไรเซอร์เบียหรืออะไรนี่แหละ
อ๋อ
จะจำไม่ผิดนะฮะอันนี้มันสะพานมรดกโลกนะฮะข้างหลังอะสวยมาก
ข้างหน้าคนข้างหน้าก็มรดกโลกครับ ทุกวันนี้เป็นมรดกจากบลูสกายมาสู่ฟ้าวันใหม่
<laughs> พอแล้วพอแล้วครับ
อ้าว
อันนี้
เอาเข้ากันมากเลยนะครับ
ได้สตาร์ทคู่ใหม่ก็เลยอวดอันนี้จำได้ว่าถ่ายลง Facebook ฮะ
อันไหนหล่อกว่ากันครับ
แต่ภาพเก่านี่ไม่ได้เราลง Facebook นะไปเอามาจากไหน
ก็หอมปากหอมคอนะครับให้คุณผู้ชมได้รู้จักทีมงานของเราผู้ดำเนินรายการของเราซึ่ง
ครับ ได้ประโยชน์อะไรบ้างเนี่ยไม่ได้มาออกรายการเนี่ย
ขายของไงอยากจะรู้ว่าเรตติ้งคุณสันติสุขดีแค่ไหนเนี่ยก็จะวัดจากยอดขายสินค้า Blue Sky Direct ถ้าวันนี้เนี่ยสามารถขายนกหวีดทองคำได้เนี่ยแปลว่าคุณสันติสุขเนี่ยเป็นผู้ดำเนินรายการระดับทอง
ถ้าขายไม่ได้เลยล่ะตกงานเลยไหมพรุ่งนี้
ถ้าขายไม่ได้เลยเนี่ยก็ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าเราต้องพิจารณาตัวคุณสันติสุขกันหน่อยนะครับว่าอุตส่าห์เอาคุณสันติสุขมาเผากันออกอากาศสดๆอย่างนี้แล้วเนี่ย ยังขายสินค้า Blue Sky ไม่ได้
ไปหาภาพมาจากไหนกัน
นะครับ 023080555 ถ้าคุณผู้ชมยังอยากให้คุณสันติสุขอยู่กับฟ้าวันใหม่
<laughs>
นานๆนะครับก็เชิญชวนให้สนับสนุนสินค้าโทรเข้ามาสั่งซื้ออะไรก็ได้ครับแต่ว่าสั่งซื้อทั้งทีโทรเข้ามาทั้งทีแล้วเนี่ยสั่งซื้อสัก500
ครับ ฮะ
บาทถึง 1,000 บาทจะได้คุ้มกับที่พาคุณสันติสุขมานั่งหัวเราะอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ก็เป็นการรายการสบายๆใช่ไหมฮะไม่ถือสาอะไรนะฮะ
เป็นรายการสบายๆครับ
ส่วนช่วงปิดสถานีท่านผู้ชม อาจจะสงสัยว่าแต่ละคนทำอะไรกันอะไรพวกนี้นะฮะ ทางทีมงานเนี่ยก็มาทำงานที่ออฟฟิศกันปกติส่วนผมเนี่ยไม่ใช่พนักงานประจำที่นี่บางวันก็เข้ามาเยี่ยมกันบางวันก็ไม่ได้เข้ามาแต่ก็คิดถึงท่านผู้ชมอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ช่วงที่
มาแทบทุกวันเลยนะผมเป็นสุขทุกวัน ครับ
รอที่จะออกอากาศเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เตรียมตัวหาความรู้ใส่ตัวบ้างอะไรบ้างนะครับก็ไม่ได้หนีกันไปไหนไม่ได้จากกันไปไหนก็ยังคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลาแล้วพอได้มาออกอากาศ ก็รู้สึกดีใจที่ได้กลับมาพบกันนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันต่อไปเพื่อที่จะช่วยกันเปลี่ยนแปลงประเทศไทยทำในส่วนที่เราทำได้
ครับ
ในฐานะสื่อก็จะทำให้ดีที่สุด
ครับ
แล้วท่านผู้ชมที่ติดตามชมบลูสกายมาแต่เดิมแล้วตามมาถึงฟ้าวันใหม่ก็เชื่อว่าเป็นคนที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในบ้านนี้เมืองนี้เพราะฉะนั้นเราก็เสมือนหนึ่งเพื่อนร่วมอุดมการณ์กันก็สู้ด้วยกันแต่ในรูปแบบที่ต่างไปจากเดิม
คือนอกจากร่วมอุดมการณ์แล้วเนี่ยก็อยากจะเชิญคุณผู้ชมให้ร่วมกระเป๋าสตางค์กันด้วยนะครับด้วยการสนับสนุนสั่งซื้อสินค้าวันนี้มี
ครับ
SMS เข้ามาเยอะครับว่าได้ดู ฟ้าวันใหม่ได้ทาง GMM Z246 นอกจากนั้นยังมี SMS เข้ามาบอกว่าสามารถรับชมทางกล่องไทยแซทที่ช่อง 190 นะครับมีเขียนถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่ถึงจะดูผ่าน True ได้ในระบบ True Vision เนี่ย Blue Sky ยังไม่ได้ออกอากาศที่นั่น
ดูไหม อ๋อเหรอฮะ
คือจริงๆไม่เคยออกอากาศกับทาง True เลย
แต่ไหนแต่ไรเลย
ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมทาง True เขาไม่เอาเราไปออกอากาศ
ทำไมนะ
ถ้าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ ดูฟ้าวันใหม่แล้วอยากให้ True ออกอากาศก็ลองโทรไปถามทาง True Vision เขาดูก็ได้ว่าทำไมถึงยังไม่เอา Blue Sky ออกอากาศนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเวลาของเราสั้นในขณะที่มาพูดคุย
ครับ ครับหมดแล้วใช่ไหมฮะ
สนุกสนานนะครับ เชิญชวนนะครับคุณผู้ชมสนับสนุน Blue ฟ้าวันใหม่
ครับ
ให้อยู่เคียงคู่กับคุณผู้ชมสนับสนุนให้คุณสันติสุข อยู่กับฟ้าวันใหม่ต่อไปด้วยการโทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้า
ไม่งั้นตกงาน
เอาละครับวันนี้ผมและคุณสันติสุขก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ